มองเห็น
เฮานี่ล่ะไปเรียกเอาแม่
ขึ้นไปมันต้องเห็น
ขึ้นไปมันเรื่องมันจัก
เจ้าสินาง
เดี๋ยวไปต้องมาเดี๋ยว
มา
เรียก
ออกมือหัน
นั่นนี่สิ
บานนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนคือเก่าเลยครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินลาบเป็ดครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังปั่นเลยครับ
ตอนนี้
อันนี้ปั่นเพื่อที่เอาไปต้มครับให้มันล้วนให้มันสุกพี่น้องอย่างน้อย
เอาไปมาไว้อาจารย์
เดี๋ยวไปเบิ่ง
อยากปิ้งก็เอามาปิ้ง
ตอนกินครับพี่น้อง
เอามา
ตอนนี้ขอเฮ็ดก่อนครับ
แถมให้พร้อมแม่อ่ะพอใหญ่มันว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นมันน่ะ
ไอ้ก่อน
แถมให้พร้อมข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ผู้ใด
เอาตู้เลยแขนให้ว่าให้ร้อยนึงไปซื้อเหล้ากัน
แถมหยัง
ใส่ผงนัวพี่น้อง
มีแนวแถมพร้อมเอาไปส่งเลยให้แถม
น้ำปลาแดกจังน้อย
แดกไปแดก ไม่ใช่ไปแดกไปแล้วดิ
โอ้แถมให้พร้อม กูห้องคือว่าจะพร้อมสิทัน
ไล่ล่ำ
พี่น้องมาพี่น้องขออนุญาตกินก่อนครับพี่น้องโอ้ คุณพ่องมา
เขาไปตู
เขาต้องเขา
ไปหานักกินอยู่
เราไปตูมเขา มันเหมือนกับ เรื่องกับ
เอาไปเอากับโตไปฝุ่นโจกมาบ่เป็น
ต้มมาหน่อยมันก่อน
มาเลยตอนมึงมา
เอา
เอาหัน
เอาไปพุ่นถ้วยนึง
เดี๋ยวไปตอนมึง
นั่นนั่น
กินมาแล้วที่ข้ามมัน
เอาเยอะเต็มหม้ออยู่ เนี่ยต้ม
เอานั่นตัว นั่นไอ้ไพ่กูสติ
จับ แต่หน้า
แต่ว่ากันเขาไปซื้องั้นเขาไม่ต้องเอาตัวเขาไปตัดเอาเรียกเอาแต่ว่ามันสิเฮ็ดง่ายๆทุกแม่งว่าเอา
คนที่บอกได้ถึงบ่เห็น
เอาเขานี่เราไปเรียกเอาไง
ขึ้นไป
ขึ้นไปมันเรื่องมันจับ
เจ้าสินาง
เดี๋ยวไปต้องมาเลย
มา
เรียก
มันมาเลย นี่มา
พี่น้อง
ไม่ยันเลย
ไม่ตอนเด้
ยันย่อมหมด
เอาเลยครับ
ว่าอุ้ย
โอ้ย
ลาบทุกแบบไหนบ้าง
ไปเก็บอยู่
หมอยัง
ไม่เหม็นยั่ง
ต้องกินหมดดิ
เลือดเนาะ
เอาอาจารย์เขาไม่กินมา
เอาไปบ้องเดี๋ยว
ไปยังเขา
เอาบัวไม่ยัง
ไปเป็นเด็กบ้าไม่หมดนะ
นำเราบ้วงอยู่
นี่ดิพูดดิ
อืม
ตะบวงบ่ โอ้ยให้บอก เดี๋ยว ก็ คุณ นอนเจ้าไปแล้ว มาไปแล้ว
มา
อดอนมาทำไม อดอน มากินพร้อมกัน
เอออยู่
น้ำนี่มากินพร้อมกัน
เอออยู่อ่ะเพิ่ม
น้ำนี่ก็มากินน้ำกัน
กินลาบเป็ดซื้อกับทายกล่องเนาะ
นก เดี๋ยวอยู่มาหา
ยังมานกอยู่
นกกวก หางว่าใดนะมูนั่นแหละมันกินมึง
มันขายฮะ
เขา
เอาด้วย
กว้าง เอามา
เอาไว้
เฮ้ยเมียนเด้
เข้าไป
เอาที่นึง
กินยังไงไหม
เอาพวกพริกย่อมนกแขวมาถึง
ก็ว่าปวดตัว
เอาเมียนไอ้ลีนี่ก็คือ
โอ้ยมันแม่นหลงข่อยมันไม่ดีดอก
เฮ้ย
ว่า
เดี๋ยวมาจำนอนลานความบ่ได้
มันอยู่แต่แค่คนนี้แจ็บๆนี่
บ่เบิ่งรถมันสิข่อยเบิ่งรถบ่จัก
โอ้มันก็เฮ็ดไปน้ำดิ
มันเอาออก มันจะจับข้าม
ของเนี่ย
ครับ
เจ้าเดี๋ยวเห็นแต่ตาอยู่เนี่ยเห็นแจ็บๆมันสิ มันออกไปเห็นมาอีกต่างหาก
แต่งไปเรื่อยๆ
หลายเจ้านี่มีเงินแต่งคือเขาบ่
มันก็คือข่อยอย่างนั้น แค่กันกับแปดพูด
ไปคือบ่เอกมันโตโตไปเลย
ท่านก็บอกอย่าไปซื้อเรื่องความต้องการ
เงินอยู่ของเราอยู่เนาะ
เดี๋ยวหันบ่ได้มกมา
แม่
ผมจับน้ำไม่นั่งทิพย์ ได้เด็ด
เอาพอมันนี่มันเสีย
พอแล่นนี่แล่น ก็งูก็ได้ยิงงูดิ
แม่นแบบไปหาเลยว่า จอดรถจักรยานจนทางบ่ลงเลยเนี่ย ยิ่งไปเลยเนี่ย
แม่นแบบปฏิหาร ว่าขาดปาน
ว่าแม่มือกูเข้าไปอยู่หันปลามามือสามกูเนาะ มาเดี๋ยว
อาจารย์มาแม่
เอาไปรับรอง มันอ่อนนะ
อ๋อ
เราไปดีลงยำ
กินกับลาบเนี่ย
งั้นเป็นเรื่องยำจ่าใจดีเนี่ย
นี่ทุนไหนบ้าง
นั่งนั่งอ้วนมากเขาเจ้านั่งน้ำ
มามามา
ยังมันนี่
อ่าฮะ
สวยยังไงกินข้าวง่ายแล้ว
เขาง่ายละ
เขาได้นกกวักไงมาตัวหนึงเนี่ย
มาเหรอลุง
มา เอาตอนมาหยิบว่า
ว่าผักมาหลายโพด
เอา
ปื้ดกินหมด
ว่ามันปูสิใจขึ้นกำแพงพี่ไอ้ยืดน้ำคางสับลาเบื่อเขา
ไอ้หมูเด้อมา
โลเรื่องปูนมีทั้งที่ทั้งน้องปิง
ตัวน้อยไม่ดีกว่ามีอ่ะ
น้ำไหลถึงน้ำมัด
มันไม่ดีกว่ามีเลย
มาม่า
ปูไหม
เขาเก็บครับ
ทั้งเหงาอยู่ข้าวไม่จับตัว
เขาเก็บคักหมด
เบิดแล้ว
มันมามีเลยนี่แหละ
เขาเก็บคักนี่บางเห็นมูนี่ได้บักมาดก็บักนั่น บ่เศร้าใส่เบียดให้เก็บปู เขาเศร้าใส่เบียด
มันก็กินเนาะ
เอาง่วง
มันก็หัวหนีคน เอาเนี่ยไม้ไปขายให้
มันไปขายมันบ่ปูกันมัน
เหมือนกับคนรู้อยากเขาอยากเลย
ปูเนาะ
เพราะว่ามัน
โอ้50เนาะมัน
ปลาหางมัน
ตอนนี้ผมใจว่าปลาบ่ปานใด
ปู
เรื่องปู มีเห็ดโลกเอา
หอยถามมันหอย
หาไปทำ
ทำหอย
หอยไม่มา
โอกาสหลายๆ โล30ก็เอาหอย
บงว่า แต่ว่า
คันเอาหอยเอาปูซะ เสียเวลาแล้ว
เอามีหยังก็สิเอาตัว
มันหนักมันหอย หนักโพด
ปลานี่มีแต่ คนเดียวก็ตัวใหญ่ตัวน้อยก็เอา อยากได้คือปลา
ยามมีใหญ่ไว้เล็กน้อยขาบ่กล้าขา มันบ้าไปอีกคือโอล่ะ
ยังก็อยู่ก็ย่อ
ป้าวี่อยู่หันว่ามันเป็นอาทิตย์ที่เพิ่นได้ก็ตัวอยู่
กู้แล้ว
เนื้อ
ไปหมดตลาดหรือว่าไม่ได้คน
พยายามมึงแล้วทิพย์เดียว
ปลามันสลัดไปน้ำ เอาไปใช้แม่แปม นี่ยังไม่ได้
ไปย่างดูแฮมบ่บ่ไก่
เออมันบ่
คนยางควรคุณมาเต้า
วันดูอย่างนี้เลย มัน
บ่หันปล่อยมันอยู่ปลานี่บ่ได้เข้าไปแห้งแล้วของข่อย ทางมันทางไปเป็นดีเที่ยวบ่ได้
ทางหนู
แล้วมาเที่ยวคู่มีฟ้อนบาด
โอ้มาเพีย
เออในฟ้อนตัดหญ้าไว้นี่ก็ที่ ลงมาเถียงบาดนี่
แล้วกันนะเราคนเที่ยวดูหลายกู เก็บผู้นี้
ก็ยังไงมัน
มักเงียบ
ธรรมชาติ
ต้องไปเอา สี่เดือนมาขังไว้ใครเบ็ดเปียก
คุณที่แบบว่านี่ เจ้าอันหน้าไอ้ทวนกูขามคู่เดียว
โอ้ยแม่นอยู่คนนั้น
มันไม่ได้ดี
เอาละพี่น้อง
ไปน้ำไหน
คลิปนี้ก็ ผมมีอย่างไรครับผมขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พอกันคลิปหน้าคือเก่าแล้วครับคันมาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามผมนำนะครับ สวัสดีครับ
คนมา